เอาละครับ ก็มาอยู่ที่เกมที่ งานแข่งของโคราชเหมือนเดิมนะครับ แผ่นนี้เป็นกระดานพิเศษนะครับ ที่ผมได้เล่นไว้กับท่านอาจารย์บุญสืบนะครับ ก็อันดับหนึ่งของประเทศนั้นปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบัน ผมเลือกที่จะเปิดเบี้ยตรงนี้ขึ้นไปครับ เบี้ยที่เจาะจงว่าเป็นเบี้ยม้ายงขวานะครับ เอาสืบตัดสินใจรับด้วยม้าเทียมเลยครับ ผมก็ยกม้าขึ้นไปครับ ก็เดินตามทรงไปก่อนครับ แต้มนี้ผมเลือกตีสามเบี้ยขึ้นไปนะครับ ก็เพื่อที่จะทำลายนะครับ สามเบี้ยตรงนี้มีจุดประสงค์ ถ้าสมมติเราสืบไปเดินเบี้ยอะไรแบบนี้ครับ เราสามารถกินตัดเข้าไปได้ครับ เนี่ยครับผมกินมั่วซั่วเข้าไปเลยครับ แล้วหน้าขุนตรงนี้ครับจะบางมากครับ เนี่ยถ้าต่อกินไปหมดอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะรู้สึกบางครับ หน้าขุนจะบางมากตรงกลางกระดานนะครับ ดูสิครับ ไม่มีตัวที่จะมาบุก แล้วก็เบี้ยตำแหน่งนี้เป็นเบี้ยจุดอ่อนด้วยครับ กลับมาดูต่อครับ ซึ่งถ้าอาจารย์บุญสืบก็ เดินโคนครับ แล้วก็ผมก็เสริมโคนขึ้นไปบ้างครับ แล้วก็ แต้มนี้กินตัดออกมาครับ เอ ไอ ให้เป็นแต้มที่ดีนะครับ แต้มนี้ครับ เบสมูฟครับ กินตัดออกมาเพื่ออะไรครับ ดูตำแหน่งต่อไปครับนี่ครับ จะทิ่มให้เราทิ่มสูงนะครับ แล้วก็จะได้แท่นหมากนะครับ ซึ่งตัวใหญ่สามารถขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือว่าโคน และเบี้ยตัวนี้เราจะเป็นจุดอ่อนนะครับ ซึ่งผมก็เดินเม็ดขึ้นไปรอรับครับ เอาสืบก็เดิน อ่า ถ้าจะบุญสืบนะครับ เดินขุนขึ้นมา ผมก็เลยเสริมโคนขึ้นไปบ้างครับ ก็แต้มต่อไปก็กดดันกินเบี้ยฟรีครับ ทำให้ผมต้องเอาเม็ดผูกไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เบี้ยตัวนี้เราจะเป็นปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับ ลูกนี้ แต้มต่อไปถือว่าเป็นแต้มที่น่าสนใจครับ ท่านอาจารย์บุญสืบปรับม้าลงไปครับ ซึ่งแต้มนี้มีเจตนาคือจะเอาโคนขึ้นมาใช้ครับ เพราะว่าปกติม้าเทียมลูกนี้นะครับ โคนจะอยู่ไม่ตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่งนี้ครับ ซึ่ง อ่าถ้าโคนอยู่ตำแหน่งสองตำแหน่งที่ผมพูดตรงนี้มันจะขึ้นยากนะครับ ใช้งานลำบากนะครับ ถ้าอาจารย์บุญสืบตัดสินใจถอยม้าเพื่อจะเอาโคนขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นแต้มที่ดีมากครับ เป็นแต้ม อ่ากระบองคู่ครับ ม้าเทียมโคนคู่นะครับ ผมก็เอาโคนรับเรียบๆครับ แล้วก็เนี่ยครับอาจารย์บุญสืบก็ไหลโคนขึ้นมา ตอนนี้ผมปรับม้าขึ้นมาครับ จับที่อาจจะเอาโคนขึ้นมาผูกตรงนี้ครับ มีไอเดียที่จะเอาโคนผูกนะครับ แต่ผมก็เอาโคนขึ้นไปครับ ถ้าอาจารย์บุญสืบเอาเรือกดหน้า กดหน้าขุนก่อนครับ เป็นจิตวิทยานิดหน่อยครับ ว่าจะโจมตีตรงนี้นะ ขุนจะขึ้นหรือเปล่า ผมไม่สนใจครับ ผมเดินขุนขึ้นไปเลยครับ ถ้าอาจารย์บุญสืบตีเบี้ยขึ้นมา จะบุกที่หน้าขุนเราครับ ผมก็เรือกดหน้าขุนบ้างครับ อ่าที่จริงแต้มนี้ควรนะครับเอาสืบตีเบี้ยขึ้นมาเราควรที่จะกินเบี้ยตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะหลบขุนทิ้งไปเลยหรืออาจจะเม็ดไล่ก่อนนะครับ พอม้าถอยอย่างเงี้ยเราอาจจะหลบขุนทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งแบบนี้มันทำให้ ยังเซฟอยู่นะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่สนใจครับตัดสินใจเอาโคนขึ้นเป็นต่อ แต่อาจารย์บุญสืบก็ไม่สนใจเหมือนกันครับเดินเม็ดขึ้นมาแบบนี้หน้าขุนเราเริ่มบางแล้วนะครับเรือโจมตีต่อหน้าขุน ผมตัดสินใจย่อเรือขึ้นมาหนึ่งตีเดินหนึ่งตานะครับ เอาสืบตัดสินใจตีเบี้ยขึ้นมาบุกที่หน้าขุนครับแต่นี้เราควรที่จะป้องกันแล้วนะครับควรที่จะกินตัดเข้าไปก่อนแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกแล้วนะครับซึ่งแบบนี้ ก็ยังพอเล่นกันได้ครับแต้มที่พลาดทำให้ผมไปลองคือเอาเรือมาซ้อนตรงนี้ครับกะที่จะโจมตีคลองอ่าจีนะครับ ในหมากรุกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลองนี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับ เอาสืบไม่สนใจนะครับตัดสินใจทิ่มเบี้ยขึ้นมานะครับ คือแต้มนี้ควรกินโคนไปก่อนนะครับ แต้มแก้นะครับเดี๋ยวมาดูเกมจริงกันดีกว่าเกมจริงคือผมกินเบี้ยเข้าไปเลยครับเนี่ยครับผมเอาเบี้ยกินตัดเข้าไปด้านใน ตรงนี้ครับ มีจุดประสงค์สองจุดประสงค์นะครับกินตัดเบี้ยตรงนี้ ในตอนที่ผมคิดนะครับคือกรณีแรกนะครับที่ออสืบเอา ขุนกินนะครับขุนจะกลับยากนะครับถ้าอาจารย์สืบจะ ทำให้ ขุนตรงนี้ไม่มีทีหนีนะครับต้องถอยมาตานี้ก่อนแล้วค่อยถอยลงได้นะครับ ซึ่ง ผมก็ดูไปแล้วครับถ้ามันมีอีกกรณีหนึ่งครับถ้าไม่เอาขุนกินก็คือเอาม้ากินนะครับในเกมจริงถ้าเอาม้ากินแบบนี้หน้าขุนของเราผมจะดึงออกมานะครับให้ถ้าแบ่งกระดานเป็นสี่นะครับดูเส้นแบ่งกระดานนะครับเป็นสี่ สี่นะครับหน้าขุนฝั่งนี้เราจะปลอดภัยลงมาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่าถ้าไม่มีหมาตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็แก้กันตามสเต็ปครับผมก็กินตัดเข้าไป กินโคนก่อนนะครับโคนเป็นปัญหา ถ้าอาจารย์รู้สึกว่าโคนกิน แล้วผมก็กินเบี้ยไปก่อนครับถ้าอาจารย์รู้สึกกินตัดเข้ามาผมก็กินเรียบๆครับแถวนี้ อาจารย์บุญสืบเอาเม็ดกินนะครับผมก็ถอยขุนลงมา safe ๆครับ ถ้าอาจารย์บุญสืบยังบุกอย่างต่อเนื่องครับก็คือลอยเบี้ยขึ้นมาครับผมเอาเม็ดไปต่อเลยครับแบบนี้ ตัดสินใจเกิดการกินแลกกันเกิดขึ้นครับตรงนี้แล้วก็โดนผมโดนเรือลุกไปทีหนึ่ง หลบได้ครับตรงนี้ แต่ต่อไปอ่าตรงนี้ครับถ้าอาจารย์บุญสืบเลือกที่จะยกม้าขึ้นมาโจมตีเบี้ยที่เป็นเบี้ยหงายที่ยังสามารถกินได้เลยนะครับแต่ก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะกลัวอะไรนะครับตรงนี้ผม ยังไม่ได้ดูมานะครับแต่ว่ายกม้ามาก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งทีครับอาจจะกลัวโคนกับยากหรือเปล่าครับมาแต้ม ถ้าเอาโคนกินไปเลยนะครับเมื่อกี้ ผมตัดสินใจเอาม้ากินครับม้ากินที่ยิงเป็นแต้มที่ถูกเลยนะครับถ้าจะมาเสิร์ฟเอาเบี้ยกินนะครับแต่นี้ผมเดินพลาดอีกแล้วนะครับก็คือผมดอยม้าลงมาทำให้เสียเบี้ยฟรีนะครับแต่ที่ถูกต้องจริงๆคือต้องเอาเรือมาผูกไว้นะครับ ซึ่งถ้าเอาเรือมาผูกไว้แต้มนี้ยังสามารถเล่นกันไปต่อได้ ซึ่งแต่ต่อไปไม่รู้ท่านอาจารย์สืบจะเดินอะไรนะครับอาจจะเอาเรือมากดโคนผมก็ยังเอามาผูกได้ครับยังเหนียวไว้อยู่นะครับซึ่งเรือตัวนี้ก็ เอามาบุกตรงนี้ไม่ได้นะครับม้าเรายืนคุมไว้ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เอาเรือมาผูกโคนอ่ะเนี่ย ถ้าไม่เอาเรือมาผูกโคนอ่ะผมเอาเรือผูกนี้ ยังเอาเรือมาต่อตรงนี้ถือว่าเป็นแต้มที่ best move เหมือนกันนะครับพยายามที่จะ เคลียร์นะครับเคลียร์เรือตำแหน่งนี้เพื่อที่จะได้อ่าครองเรือมานะครับ ตรงนี้เราก็ อาจจะพิจารณาเดิน เรือหลบมาตำแหน่งนี้นะครับเพื่อที่จะโจมตีต่อหมานะครับ ถ้ายามุสืออาจจะมองเห็นนะครับมันมีแต้มสองนะครับเรือแต้มนี้นะครับมีสองก็คือ ถ้าสมมติเอาสืบไปเดินเดินอะไรเดินเรือมากด ตัวนี้เราสามารถผูกก่อนได้นะครับ เอาเรือผูกก่อนได้ถ้าเอาสืบเอาม้ากินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ ผมสามารถเอาเรือกินลุกไปก่อนได้แล้วก็อาจจะกินเบี้ยลุกกินเรือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ หรืออาจจะไม่เอาม้ากินอ่ะถ้าจะมาสืบอาจจะกินเบี้ยฟรีอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับก็จะโดนลุกเหมือนเดิมแล้วก็โดดม้าลุกกินเรือแบบนี้ครับทำให้หมากเราเป็นต่อนะครับเผลอๆม้าเราไม่เสียด้วยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ แบบนี้ก็เป็นต่อแต่ว่าระดับสุดยอดเซียนนะครับระดับ มือหนึ่งของประเทศก็น่าจะมองเห็นแต้มประมาณนี้ครับ กลับมาดูในอ่าเกมจริงนะครับเกมจริงคือผม ถอยม้าลงมาครับผมไม่รู้เหมือนกันถอยม้ามาทำไมนะครับให้อาจารย์บุญสืบกินเบี้ยฟรีนะครับ มีแต้มนี้มีเรือมาลุกนะครับแต่ผมยังมองเห็นแต้มที่เล่นต่อไม่ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาม้าไปลุกซึ่งเอาม้าไปลุกแต้มนี้ไม่ดีนะครับทำให้เราเสียม้าไปเลยนะครับ ถ้าถอยม้าก็จะเสียโคนฟรีครับแล้วก็โดนบุกที่หน้าขุนต่อด้วยครับ ผมเลยตัดสินใจแลกม้าไปเลยครับ เนี่ยครับ กินต่อแลกม้าไปแล้วเราสามารถเอาเรือมาผูกได้นะครับแต่ก็ถ้าจะมาสืบเอาเรือมากดได้ครับตำแหน่งนี้ครับแต่ว่า เหมือนแกจะบอกว่าหมากมันชนะแล้วครับก็เล่น safe ดีกว่าครับถอยม้าขึ้นมาถอยม้ามาเซตตัวหมาก คอยเอาเบี้ยไปไงซึ่งถ้าสถานการณ์ตอนนี้ครับตัดเรือออกไปสองลำนะครับ ตัดเบี้ยนะครับเบี้ยตัดเบี้ยแล้วก็โคนกับเบี้ยนี่ไปแลกกับม้าเนี่ยก็เหลือเบี้ยสองตัวครับซึ่งเป็นต่อถึงสองคะแนนก็น่าจะไล่จนอยู่นะครับ ในระดับสุดยอดเสียง ผมก็เอาเรือไปกดไม้เป็นปัญหาครับอาจารย์รู้สึกก็เล่นง่ายๆครับเอาเรือมาผูกเรียบๆครับ ผมก็เลยเอาเรือไปอ่าผูกที่จะกินเบี้ยนะครับแต่นี้ถ้าอาจารย์รู้สึกเลือกที่จะกดโคนครับผมไม่ทันได้เอะใจครับจับเรือกินเบี้ยไปเลยครับ ถ้าอาจารย์รู้สึกก็ เนี่ยครับจับม้ามาโองคตความขันครับโจมตีโคนแล้วก็โจมตีเรือผมนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถเอาเรือไปลุกได้นะครับมีเรือกันไว้อยู่นะครับผมก็ต้องถอยเรือทิ้งมาเลยครับ ทำให้เสียโคนฟรีครับแต้มนี้ก็น่าจะเป็นรองถึงแพ้ครับแล้วก็แต่สุดท้ายครับผมตัดสินใจเอาเรือลุกแล้วก็ขอยอมแพ้ท่านอาจารย์สืบไปนะครับเกมนี้ ซึ่งโอ้โหก็ถือว่าถ้าอาจารย์สืบอ่ามันหมากมันจนแล้วครับเนี่ยครับ คือถ้าเราโดนเรือติดอาจจะโดนแต้มนี้เอาเอาเรือมาอาจารย์สืบก็จะ เอาเรือมาลุกครับแต้มนี้แล้วก็ อาจจะขู่เรือนะครับอาจจะขู่ลุกจนอะไรก็ว่าไปครับซึ่งหมากมันน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับผมก็เลย ยอมแพ้ไปครับถ้าสมมติเรือเราไปหลุดตำแหน่งอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะโดนลูกจนตั้งแต่ที่แรกได้นะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ถ้าเรือเราแบบไปเดินไปจับมงจับม้าอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับเราจะโดน เรือลุกตรงนี้นะครับแล้วก็เรือลุกจน ได้นะครับ ก็ต้องยอมแพ้ไปครับถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับที่ได้เล่นกับระดับเซียนใหญ่ๆนะครับผมก็มี ช่วงนี้ก็ในออนไลน์ก็จะมีเซียนระดับ ตำนานนะครับเก่งๆมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หนูเทพนะครับอาจารย์ นกกระจิบผมก็เคยเล่นด้วยนะครับแต่ก็แพ้หมดครับพี่ช้างอะไรประมาณนี้ครับ เซียนระดับต้นๆของประเทศครับอาจารย์สุพัฒน์เล็กแจ่มอย่างเงี้ยครับก็ ถือว่าอ่ามาวนเวียนอยู่ในโลกของออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เคยเล่นกับท่านด้วยนะครับแต่ถ้าอยากดูเดี๋ยวผมไปหาบันทึกเกมให้ดูก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนเกมนี้ก็ได้ไปเล่นกระดานจริงกับท่านอาจารย์สืบก็ ถือว่ายังสู้ไม่ได้ครับยังต้องพัฒนาฝีมืออีกเยอะแต่ว่าก็ได้เรียนรู้ไปเยอะครับแผ่นนี้ครับ แล้วก็ ตาเดินของท่านอาจารย์สืบนะครับค่อนข้างที่จะ เป็นเหมือนกับ เอ ไอ มากนะครับน่าจะใกล้เคียงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถึงถือว่าเป็น ระดับท่านอาจารย์นะครับก็ต้อง ให้ความเคารพครับตอนนี้ก็ถือว่าได้เป็นการฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ก็สวัสดีครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ